แม่แม่นั่งรอหนูแป๊บหนึ่งนะ หนูลงไปคุยกับช่างแป๊บเดียวหนูมานะนั่งรอก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รถเป็นไรครับ
อ๋อพอดีขับมาอยู่ดีๆเสียงรถมันก็ดังผิดปกติ ช่างช่วยเช็คให้หน่อยนะคะ
ช่วยเปิดฝากระโปรงหน้ารถให้ผมหน่อยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ เป็นไงมั่งคะ
รถน่าจะมีปัญหาที่ห้องเครื่องครับ
เหรอ
เดี๋ยวผมดูให้ครับ
ค่ะค่ะช่วยดูให้หน่อยนะคะ
คุณพี่ช่วยไปนั่งข้างในก่อนก็ได้ครับ
อ๋อได้ค่ะ
ครับผม เฮ้ยเด็กฝึกงาน
ครับพ่อนะ
ไปเอาเครื่องมือมาหน่อยไป
ครับลูกพี่
นี่ครับค่าใช้จ่าย เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ
หูเจ็ดพันเลยเหรอแพงจังเลย
แพงแพงมากเฮีย
โหคุณยายนี่ลดสุดๆแล้วนะครับ
ลดอีกหน่อยไม่ได้เหรอเฮีย
โหยายถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยหมื่นกว่าเลยนะฮะ
อืม
เก็บตังค์เลย
จะจ่ายเงินสดหรือสแกนดีครับ
ขอสแกนหน่อยนะคะ โอเคเช็คให้เรียบร้อยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ถ้ารถมีปัญหา ก็แวะมาใช้บริการอู่เรานะฮะเราบริการดุจญาติมิตรนะฮะ
ค่ะค่ะ
นี่ลูกพี่ เราถอดแบตเตอรี่ลูกค้าออกเอามาขาย แล้วเอาแบตเตอรี่เก่าร้านเราไปใส่คืนให้เขา เราจะไม่มีความผิดเลยลูกพี่
มึงจะกลัวอะไรฮะ ลูกค้ามาเอาเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก ไม่มีใครได้เช็คหรอก อีกอย่างหนึ่งเฮียเขาก็ทำแบบนี้ประจำ แล้วมึงจะกลัวอะไรฮะ
มารับแบตเตอรี่ที่สั่งไว้ครับ
เฮ้ย
โอ้ แบตดูสภาพดีอยู่เลยครับเนี่ย
เจ็ดร้อยครับ
โอ้ยเจ็ดร้อยได้ครับได้ครับ โอ้แบตเตอรี่สภาพดีอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวต่อไปผมจะแนะนำเพื่อนมาซื้อนะ
ยินดีครับ เฮ้ย มึงดู
เป็นไงวะช่างใหญ่
วันนี้ได้อะไรใหม่ๆมาเยอะเลยครับเฮียครับ
เออทำดีๆให้มันเนียนๆหน่อยให้ลูกค้ารู้นะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกครับเฮีย
มันต้องอย่างนี้สิวะ อ่ะนี่ส่วนแบ่งของเอง
ขอบคุณครับเฮียครับ โอ้ยตั้งแต่ผมมาอยู่กับเมียนี่การเงินผมคล่องมากครับ
ดูเฮียดิ เนี่ยกูลอยตัวแล้วเห็นไหม
เป็นไงคะช่างรถเรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนค่าใช้จ่ายไปคุยกับเฮียด้านในนะครับ
อ๋อไปเคลียร์มาเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อ ได้ครับ
เคลียร์กับเฮียมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวขอดูรถหน่อยนะคะ
เอาเลยครับตามสบายครับ
อุ๊ย ช่างแบตเตอรี่ไม่ใช่ของฉันนะ
ใช่นี่ครับลูกนี้อะครับลูกเดิม
แบตเตอรี่ฉันใหม่กว่านี้อ่ะมีคนเปลี่ยนหรือเปล่าคะ
โอ้ยใครจะเปลี่ยนนะครับนี่ก็ลูกเดิมครับ
ไม่ใช่ค่ะแบตเตอรี่ฉันอะใหม่กว่านี้แล้วก็ มีคนเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ยถ้างั้นคุณไปคุยกับเมียด้านในครับผมก็แค่ช่างซ่อมอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ เฮียแบตเตอรี่ฉันหายทางอู่จะไม่รับผิดชอบเราเหรอคะ
จะให้รับผิดชอบยังไงล่ะครับ ถ้าคนนู้นคนนี้เอารถมาต้มผูเอีย อะไรหายเฮียรับผิดชอบหมดเหรอ
อ้าว เฮียฉันพูดจาดีๆกับเฮียนะเนี่ย
คุณดีที่ไหนเนี่ยมาใส่ชอดชอดชอดเนี่ยดีตรงไหน
อ้าวแสดงว่าพูดอย่างเงี้ยเฮียจะไม่รับผิดชอบเลยใช่ไหม
ใช่ ถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องร้องเอาเองมีปัญญาไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกัน
ได้เสมอ เป็นไงว่ามิตร มีอะไรพอเปลี่ยนได้ไหม
โอ้ยเยอะแยะเฮีย รอบนี้ของใหม่เพียบ
โอ้โหสุดยอดเว้ย
เฮ้ยเฮีย ลูกค้ามาเพียบเลยเฮียสงสัยเขาจะ ติดใจอู่เราเฮีย
โอ้โหมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยลูกค้าเก่าทั้งนั้นเลยเชิญครับเชิญครับแสดงว่าเราบริการดี
ใช่เฮีย
จับเลยค่ะคุณตำรวจอู่นี้ขี้โกงค่ะ
คุณพูดจาดีๆนะครับผมไปโกงอะไรคุณผมฟ้องร้องคุณได้นะ
วันนั้นอ่ะฉันเอารถมาซ่อมอ่ะแบตเตอรี่ฉันหาย
คุณอยากได้ใช่ไหม อยากได้คุณฟ้องร้องเอาเอง มีปัญญาไหม
ใจเย็นพวกคุณใจเย็นๆคือทางผู้เสียหายเนี่ยเขามาแจ้งความว่าเอารถมาซ่อมที่อู่คุณเนี่ยแล้วก็มีการถูกเปลี่ยนอะไหล่ไป และทรัพย์สินบางอย่างในรถเนี่ยมีการสูญหาย ซึ่งมีเจ้าทุกข์หลายราย มาแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ไว้
คนพวกนี้ไอ้เฮีย จงใจมาแกล้งอู่ของเฮีย ฟ้องเลยเฮีย ฟ้องให้หมดไปเลย
ไอ้ผม จะฟ้องพวกคุณทั้งหมดเลย ดูหมิ่นผม
ใจเย็นๆ คุณได้ฟ้องผมแน่ แต่ก่อนที่คุณจะฟ้องผมอ่ะผมมีอะไรบางอย่างให้คุณดู คุณดูซะ
อืมดีมาก อ่ะนี่ส่วนแบ่งของเอง เกมนะมึง ที่ถ่ายคลิปไว้
ผมก็ไม่แน่ใจเฮียหรือว่าจะเป็น
เฮ้ยนี่ไม่เด็กฝึกงานนี่หว่า
ใช่ครับ ผมเป็นคนส่งหลักฐานชิ้นนี้ให้ตำรวจเลยครับ
ใช่เด็กฝึกงานคนนี้เป็นสายสืบของผมเอง ผมส่งเข้ามาสืบในอู่คุณ พวกคุณถูกจับแล้ว จ้า
ครับ
จับไปโรงพัก
พวกคุณถูกจับแล้ว
ขังลืมเลยค่ะคุณตำรวจ ดุจญาติมิตร